จะสวยกว่านี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เขาย้ายมาอีกที่หนึ่งเพราะว่าถมที่นะครับ แล้วก็มาดูเสน่ห์จันทร์ฟอร์มฟอร์มของคุณแม่คุณยายเขาเนี่ย มันมีความพิเศษคือผมขี่รถผ่านแล้วผมเห็น กอมันจะใหญ่ครับท่านผู้ชม เนี่ยครับ แล้วมันถี่ติดกันแบบแน่นเลยอ๋อ
เอาแล้วมันก็ขึ้นมาอีกนี่นี่ดูที่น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 ี่
นี่นี่ลูกมัน เยอะมากเลย
ตัดออกนี่ครึ่งหนึ่ง
โอ้ท่านผู้ชมมันยายทำวิธีการเลี้ยง พอจะให้ข้อมูลได้ไหมครับ ว่าเลี้ยงยังไงทำไมมันดกแบบนี้ ยายใช้อะไรบ้างในการใส่ปุ๋ย
ยาย
ตัวนี้มันมีกระแสมาครับยาย ตัวเนี้ย ตัวเสน่ห์จันทร์ตอนนี้มันมีกระแสแล้วก็คนเขาอยากเอาไปเลี้ยงกันนี่ครับ อืมฟอร์มนี้โอ้ท่านผู้ชม ดกทุกกระถาง ก็เยอะเยอะทุกกระถางเลยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาชมเสน่ห์จันทร์ตามหมู่บ้านนะครับ ก็วันนี้เราอยู่ที่บ้านไพรนะครับตำบลไพรอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็ขี่รถผ่านนะครับ ก็แวะมาชมเสน่ห์จันทร์แล้วก็ไม้มงคลของคุณยายนะครับ ว่าจะถ่ายหลายวันแล้วนะครับ พอดีคุณยายเขาอ่ารื้อย้ายบ้านนะครับถมที่ก็เลยเอามาเก็บไว้ตรงนี้ปกติมันจะสวยมากนะครับ คุณยายครับ สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้ขอชมต้นไม้ของคุณยายหน่อยนะครับ เสน่ห์จันทร์ที่เป็นกระแสนะครับ แล้วก็หลายคนอยากได้ เพราะว่าเป็นไม้มงคลแล้วก็สะเสริมในเรื่องของโชควาสนา แล้วก็เป็นไม้ทำให้คนรักคนชมชอบนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ ฟอร์ม ปกติจะสวยกว่านี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เขาย้ายมาอีกที่หนึ่งเพราะว่าถมที่นะครับ แล้วก็มาดูเสน่ห์จันทร์ฟอร์มฟอร์มของคุณแม่คุณยายเขาเนี่ย มันมีความพิเศษคือผมขี่รถผ่านแล้วผมเห็นกอมันจะใหญ่ครับท่านผู้ชม เนี่ยครับ แล้วมันถี่ติดกันแบบแน่นเลย เนี่ยครับ คุณยายปลูกกี่ปีแล้วครับนี่ครับ
โอ้หลายปีแล้ว
ได้สามสิบปีไหมครับ
โอ
ตอนเนี้ย้
ตอนแรกถ้านับตั้งแต่ตอนแรกมาเป็นสิบปีแล้ว
สิบปีแล้ววันนี้ครับ
จ้าแต่มีคนเอาไป
อ๋อมีคนเอาไป
มีคนเอาไปเอาไปมันก็ขึ้นมาอีก
อืม อ๋อไปมันก็ขึ้นมาอีก เนี่ยท่านผู้ชมครับอุ้ยกอ
จ้า ต้นในเก่ามันนะ
อืม
มัน
นี่
เออนี่ตัดออกนี่ใหญ่ๆอย่างนี้ก็ตัดมีคนมาคอก็ตัดให้เขา
โอ้ย
แล้วมันก็ขึ้นมาอีกนี่นี่ดูที่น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 ี่
อ๋อ นี่นี่ลูกมัน เยอะมากเลย
ตัดออกนี่ครึ่งหนึ่ง
โอ้ท่านผู้ชมมันยายทำวิธีการเลี้ยง พอจะให้ข้อมูลได้ไหมครับ ว่าเลี้ยงยังไงทำไมมันดกแบบนี้ ยายใช้อะไรบ้างในการใส่ปุ๋ย
ยายใช้ไอ้
หืม
<laughs>
ใช้อะไรบ้างครับเนี่ยครับ
ขี้เลื่อย
ใช้ขี้เลื่อยป่ะครับ
ขี้วัว
ขี้วัว
แกลบ
แกบ
ก็ดินน้อยๆ
ดินน้อยๆอ๋อใช้ดินสูตรสูตรเคล็ดลับก็คือใช้ดินน้อย
จ้า จ้า แค่นั้นแหละ
อืม แค่นั้นเอง นี่ครับ
ก็เวลามันยุบมันยุบดินลง
อืม
มันหัวหัวมันอยู่ข้างบนนะ
ครับ
ยายก็ผสมนี่ผสมแบบนี้แล้วมาอีก
อ๋อ นี่นี่ผสมอันนี้ป่ะครับ อันนี้พญาจงอางเนาะใช่ไหมครับยาย ใช่ไม่ใช่หน้าม้าหรือพญาจงอาง
โอ้ ไอ้นามะ
หน้าม้าเนาะ หน้าม้ามันจะเป็นแบบนี้
จ้า นามะ
ยายเขาเลี้ยง
ทำแต่อย่างนี้ไม่เคยใส่ปุ๋ยเคมี
เนาะ อ๋อ ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีใช้แต่ปุ๋ยคอก
ใส่แต่ปุ๋ยคอกแล้วขี้เลื่อยแกลบ
อ๋อ ขี้เลื่อยแล้วก็แกบ
ดินถ้ามีดินไอ้ที่ดำๆที่ให้เขา
อืม
เผาถ่านนะ
ครับ
มันมีถ่านเล็กๆน้อยๆผสมมาด้วยนะ
ครับ
จ้าก็เอาอย่างนั้นแหละ
อืม
ไม่เคยใส่ปุ๋ยเคมีเลย
อ๋อ นี่ครับท่านผู้ชม
ถ้าปลูกแล้วมันเต็มกระถางเลย
อืมอันนี้ก็คือเคล็ดลับของคุณยายในการ
อืม จ้า
เลี้ยงเสน่ห์จันทร์แล้วก็ไม้มงคล เนี่ยครับ เต็มเลยนะครับ ฟอร์ม ฟอร์มใหญ่ ฟอร์มเล็ก อ่า ฟอร์มเต็มเลยนะครับ คุณยายขายไหมครับเนี่ยครับ
ไม่ขายไม่
ไม่ได้ขายใช่ไหมครับเลี้ยงประดับเสริม
อืม ประดับบ้าน
ประดับบ้านเสริมดวงเสริมวาสนาเนาะ
จ้า
เนี่ยครับ ฟอร์มแล้วก็มีไม้พันธุ์อโกนิมานะครับ เต็มเลยเนี่ยครับ ปกติคุณยายจะวางไว้หน้าบ้านเนาะ
จ้า
ขี่รถผ่านแล้วก็วันนี้เคลื่อนมาไว้ตรงนี้ เพื่อเพื่อให้บ้านเสร็จก่อนเนาะ
จ้า
นี่ครับ สวยมากเลยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูข้างหน้าอีก ครับท่านผู้ชมนี่ครับ ของคุณยายเขาจะปลูก ปลูกแบบยังไงไม่รู้ครับท่านผู้ชมเนี่ยมันมันจะดกทุกกอเลย อันนี้เป็นต้นเดหลีด่างนะครับ ลักษณะดอกจะเหมือนใบกวักนะครับ ดอกเป็นสีขาวใช่ไหมครับยาย
นี่ดอกนี่
ดอกมันสีขาวๆอ๋อเออนั่นแหละครับ เดหลีด่างนะครับ เดหลีด่าง
จันเก้าหน้า
อ๋อดกมากเลยท่านผู้ชมดู
ดกมากเลย
ดูดูชัดๆคุณยายปลูกไม้มงคลขึ้นมากนะครับ ขึ้นมากเลยเป็นกอเลยท่านผู้ชมดูสิครับ
จ้ะเป็นกอเลย
เป็นกอแบบชิดแน่นเลยไม่ได้ขยายไม่ได้บ่ได้แบ่งหรอกครับยาย
โอ้แบ่งไป
อืม
เหลือสองสามต้นเลยขึ้นมาอีก <laughs> มีแต่คนมาขอเขาให้ตังค์
ขึ้นมาอีกสวยมากเลยนะครับ อืม เรามาดูอ่าไม้มงคลเพราะว่า
เขาให้ตังค์บ้างไม่ให้บ้าง
ช่วงนี้ไอตัวนี้มันมีกระแสมากครับยาย ตัวเนี้ย ตัวเสน่ห์จันทร์ตอนนี้มันมีกระแสแล้วก็คนเขาอยากเอาไปเลี้ยงกันนี่ครับ อืม ฟอร์มนี้โอ้ท่านผู้ชม ดกทุกกระถาง ก็เยอะเยอะทุกกระถางเลยนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ดำเลย เนี่ยดำเลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็มี อ่ากวักนะครับ ต้นนางกวักหรือ เดลีเดลีจักรพรรดินะครับ ตัวนี้ตัวใหญ่ นะครับ บางคนเขาก็จะเรียก ต้นนางกวักนะครับ ไม้มงคลเยอะมากเลย แล้วก็มี เศรษฐีวินสันนะครับ ก็วันนี้ก็พาท่านผู้ชมมาชม เสน่ห์จันทร์ในชุมชนนะครับ หลังจากที่เราพาท่านผู้ชมไปชมเสน่ห์จันทร์นะครับ ตามตลาดแล้ว วันนี้ก็พามาชมในหมู่บ้านบ้านไพรเนาะ
จ้ะ
บ้านไพรนะครับอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ วันนี้ช่องธนวัฒน์เพื่อนเกษตรอีสานก็ขอขอบคุณคุณยายนะครับ คุณยายครับขอบคุณครับ
จ้า
ขอบคุณครับที่ให้ถ่ายทำแล้วก็ ชมเสน่ห์จันทร์นะครับ ไม้มงคล ช่องธนวัฒน์เพื่อนเกษตรอีสานพาท่านผู้ชมมารับชมไว้เพียงแค่นี้พบกันใหม่ อี พี หน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้ช่องธนวัฒน์เพื่อนเกษตรอีสานด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ให้ช่องธนวัฒน์เพื่อนเกษตรอีสานด้วยนะครับสำหรับการกดติดตามช่องผมนะครับ กดที่รูปผมด้านตรงกลางนะครับ เสื้อสีส้ม กดติดตามได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ